สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเพชร เค เอ็ม พี Film ครับ
ผมรุดครับ
ครับผมวันนี้ผมกับคุณรุตเนี่ยจะมา unbox เจ้าตัว Avery Film สำหรับติดตั้งบน Smart Watch ครับผมเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับผมเพชรจาก เค เอ็ม พี Film วันนี้ผมอยู่กับผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Avery Dennison เป็นฟิล์มสำหรับติดตั้งบนหน้าจอ Smart Watch เพื่อป้องกันหน้าจอแตกและป้องกันรอยขีดข่วน วัสดุเป็น PU หรือ Polyurethane เหมือนกับรุ่นพี่ที่เป็นฟิล์มสำหรับติดตั้งหน้าจอสมาร์ทโฟน ราคาเปิดตัวมาที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท บรรจุมาในกล่องสุดหรูที่หลังติดตั้งเสร็จแล้ว อาจจะมีใครหลายคนไม่อยากทิ้งไปแน่นอน แกะกล่องออกมาภายในกล่องจะมีภาชนะที่ใส่ฟิล์มเอาไว้ แกะออกมาก็จะมีแผ่นสำหรับรีดในส่วนตัวฟิล์มครับผม แล้วก็จะมีคู่มือสำหรับติดตั้ง อ่า มีอะไรบ้าง